พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1ซามูเอลบทที่2ข้อที่7ถึงข้อที่9บันทึกว่า พระเจ้าทรงกระทำให้ยากจน และทรงกระทำให้มั่งคั่ง พระองค์ทรงกระทำให้ต่ำลง และพระองค์ทรงยกขึ้น พระองค์ทรงยกคนยากจนขึ้นจากผงคลี พระองค์ทรงยกคนขัดสนขึ้นจากกองขยะ กระทำให้เขานั่งร่วมกับเจ้านาย และได้ที่นั่งอันมีเกียรติเป็นมรดก พระองค์จะทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชนของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ ทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชน 1. คนยากจนขัดสน พระเจ้าทรงยกขึ้นจากผงคลี และอวยพรให้เขามั่งมีขึ้น เพื่อเป็นพรไม่เป็นภาระ 2. คนที่มีชีวิตตกต่ำ หรือเคยอยู่ในที่ต่ำ พระเจ้าทรงยกชูเขาให้สูงขึ้น ชำระชีวิตจากความสกปรก 3. พระเจ้าทรงยกฐานะและยกระดับการใช้ชีวิต ทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่เรา 4. พระเจ้าประทานเกียรติศักดิ์ศรีและมรดกแก่ธรรมิกชน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ